สวัสดีครับ วันนี้ก็วกกลับมาที่ป่าดงอีจานเหมือนเดิม และเตาเผาถ่านของคุณป้าท่านที่ผมมาถ่าย ปราสาททุ่งใหญ่ครับเนี่ยจุดไฟแล้วข้างใน แต่ว่าเขาสร้างขวางทิศนะ ไม่เหมือนกับเตาอื่นๆที่ผมเคยเห็นนะคือเหนือใต้ ตอนนี้ดินโคลนที่เคยแฉะแห้งหมดแล้วนะเป็น ทางขรุขระเลย เนี่ยเพื่อนๆปราสาทฝาแฝดนะครับทางเข้าแบบนี้เล็กกระจึงหนึ่งเลยผมกำลังคิดว่าจะเข้าไปดีหรือเปล่าหรือไป ขับรถไปจอดใกล้ๆแล้วเดินเอาดีกว่าผมคิดว่าจะขับรถ ไปดูก็ได้เนาะไหนๆก็มาแล้ว ช้าๆช้าๆมีวัวที่สนใจครับ แต่แถวนี้มีวัวเยอะเนาะ อันนี้บารายโบราณหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ใช่แล้วครับเพื่อนๆอันนี้เป็นบารายโบราณนะแต่ตื้นหมดแล้วเป็นทุ่งนา นี่แล้วปราสาทอยู่ตรงไหนนะ อันนั้นหรือเปล่าโคก นั้นเปล่าเดี๋ยวไปดูไหม เราจะเชื่อ แผนที่ของ Google เท่านั้น ใช่แหละต้อง ไปทางนี้ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ารถจะไปได้ไม่เป็นไรครับ ผมไม่มั่นใจเดี๋ยวไปหาที่จอดกลับไปหาที่จอดดีกว่าแล้วเดินเอาดีกว่า แต่ป่าเสื่อมโทรมแปลงสภาพเป็นที่นาหมดแล้ว แต่ก็มีบ้านคนอยู่บ้างนะ แต่พื้นที่ตรงนี้ลับตาคนมากเลย เดินไปเรื่อยๆดีกว่า จอดเอาไว้ตรงมุมเป็นอะไรหรอมั้ง เฮ้ยจริงๆเอารถเข้ามาก็ได้เนาะ เออใช่แหละตรงนี้แหละ ไปเอารถยนต์มาดีกว่า เพราะว่าถ้ากลับจะได้กลับทีเดียวเลย อันนี้เป็นการสำรวจด้วยเท้าก่อนนะ เดินลงมาดูก่อนว่าดินแฉะไหม มีทางไปจริงหรือเปล่า แต่เมื่อมีทางไปจริงก็ ไป เข้ามาเลย อันนั้นนะดงไม้นั่นนะเดี๋ยวผมจะกลับรถรอไว้ก่อนผมถอยรถมาจนถึงตรงนี้แล้วนะนี่ไง คูน้ำรอบปราสาทก็ยังอยู่ แล้วก็เนินดินโบราณก็ยังอยู่ ท่านผู้ชมครับ เหลือคูน้ำนะชัดเจนแล้วก็เนินดินครับเนินโบราณคดีนะครับตรงนี้ ปราสาทผมก็ยังไม่รู้ชื่อว่าปราสาทอะไรนะแต่ผมดูจาก Google ตอนมาสำรวจปราสาททุ่งใหญ่นะครับ แล้วตอนนั้นก็ไม่มีเวลาที่จะมาแล้วเพราะว่าต้องรีบกลับ แล้วบารายก็เห็นแล้วแล้วก็อันนี้มาตามมือถือนั่นแหละ GPS เดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนแรกว่าจะวิ่งไม่วิ่งแล้วพะรุงพะรัง อันนี้ผมเดินเข้าจากทางทิศใต้นะ แล้วก็มีวัวเยอะแยะเลยที่ยืนดูผมยังไม่ถึงคูน้ำของปราสาทนะแต่อาจจะใช่ก็ได้ที่ผมเดินอยู่เนี่ย เพราะว่ามีการทำคันนาทีหลังแล้วทำให้คูน้ำเล็กลง แล้วก็ยังไม่หยุดเผาครับ ชีวิตไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เกิดมาแล้วก็แก่ตายไปแบบมึนๆแบบนั้นแหละ การอธิบายเรื่องจุลินทรีย์นะครับสิ่งที่มองไม่เห็นนะที่มันอยู่ตามพืชวัชพืชอินทรียวัตถุ อาจจะไม่สามารถทำความเข้าใจให้คน ทำเกษตรได้ก็ได้นะส่วนใหญ่ เพราะว่าจุลินทรีย์ตายก็ดินก็จะไม่มีชีวิตนะครับ ดินจะมีชีวิตก็เพราะว่ามีจุลินทรีย์เอ้ามีการเผาถ่านตรงนี้นะครับ นี่ไงเพิ่งขุดเอาถ่านไปขาย อันนี้ผมจะมาเดินเข้าทางทิศตะวันออกนะครับให้ถูกหลักซะหน่อย สะพานดินนี้ก็ยังอยู่ครับ เพื่อนๆผมขึ้นมาบนเนินโบราณคดีแล้วนะครับ แต่ว่า สภาพของปราสาทก็ ไม่เหลืออะไรเลย บนเนินโบราณคดีนะสูงจาก พื้นที่ทุ่งนาทั่วๆไปนะประมาณ3 เมตรเลย นี่เนินปราสาท แต่จะมีอะไรเหลืออยู่บ้างไหม ก็อาจจะไม่มีนะเพราะว่า ถ้าหากว่าปลูกยูคาแล้วก็คือผ่านรถไถแล้วครับ ไม่เหลือหินแม้แต่ก้อนเดียว อิฐก็ไม่มี ผมกำลังดูตามพื้นดินนะว่าจะมี อะไรพอให้เป็นหลักฐาน พยานอยู่บ้างไม่มีเลย ในคูน้ำก็มีแต่การเผามหัศจรรย์ไหมเผาคูน้ำแต่เนินโบราณสถานนี้แปลกนะเพราะว่าเป็นเนินที่สูงขึ้นมาเลยครับจากคู แต่ว่าปราสาทนี้ไม่ใหญ่เท่า ปราสาททุ่งใหญ่นะที่ไปคราวที่แล้วอ่ะ แล้วก็มีจอมปลวกซึ่งมีลักษณะ ก็เหมือนจอมปลวกนั่นแหละ เพื่อนๆจะเห็นนะสะพานดินก็ยังอยู่เลย แล้วก็มีต้นยาง ตรงนี้เหมือนโคกป่ายางครับ ตรงนี้ก็เป็นเตาเผาถ่านขุดเอาถ่านไปแล้ว หรือเปล่า เพื่อนๆดูจุดที่ผมจอดแล้วนะ70 เมตรนะ ท่านผู้ชมครับ ผมมาถึงเนินโบราณคดีปราสาทที่ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะผมดูจากแค่จาก Google ตอนมา สำรวจปราสาททุ่งใหญ่นะครับ แล้วก็สะพานนาคราชนะครับที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ที่เป็นดินตรงนี้ที่ผมแสดงให้ดู ก็ยังอยู่นะแล้วก็มีการขุดสระเพิ่มเติมนะครับจากคูน้ำเดิมของปราสาทนะ แต่บริเวณปราสาทเนี่ยเล็กกว่าปราสาททุ่งใหญ่นะครับซึ่งเป็นปราสาทฝาแฝดกันนะครับจะมีบาราใหญ่ที่ผมแสดงให้ดูตอนต้นคลิปนะครับขั้นอยู่ตรงกลางบาราที่ใหญ่มากแต่ตื้นเป็น ทุ่งนาหมดแล้วแล้วก็เนินดินเนี่ยจะเป็นเนินที่สูงขึ้นมาเลยผมก็ แปลกใจมากนะหรืออาจจะมีพวก ชิ้นส่วนปราสาทพวกทมอใบกรีมพวกอิฐหรือ หินทรายนะครับที่เป็นชิ้นส่วนปราสาทอยู่ใต้นี้ก็เป็นได้ ทางก็ไม่มีเข้ามานะทางที่ผมเข้ามาก็เหมือนทางที่ทำกันเองอะครับในระหว่างกระท่อมต่อกระท่อมอะ แค่นั้นเอง แต่อย่างน้อยก็ดีนะว่าคลิปนี้ได้แสดงให้โลก ใบนี้ให้คนในโลกใบนี้ตามมุมต่างๆได้รู้ว่าเกษตร การทำที่เนี่ยที่ประเทศไทยยังเป็นโลกดึกดำบรรพ์อยู่เลย ยังไม่พัฒนาไปถึงไหนหรอกเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม เพราะว่ามีการเผามี การไม่เข้าใจในวงจรชีวิตของดินดินที่ผมเคยพูดตั้งหลายครั้งแล้วว่าแม่น้ำในโลกนี้มี3สาย แม่น้ำที่ไหลใต้ดินแม่น้ำที่ไหลบนดินแม่น้ำที่ไหลบนฟ้าแล้วตอนนี้ทำลายหมดเลยที่นี่นะ ประเทศที่เขาฉลาดก็มีที่เขาไม่ทำลาย จากแต่ก่อนนะเจาะบาดาลแค่ 3-4 เมตรก็เจอน้ำแล้วเดี๋ยวนี้30 40 50 70ก็มี80 เมตรก็มีเพื่อที่จะเจอน้ำมาทั้งที่ พื้นที่แถบนี้นะเนี่ยที่ผมนั่งตรงนี้เขาเรียกป่าดงอีจาใช่ไหมเมื่อวานที่ไปถ่ายคลิป ที่ป่าดงใหญ่ นะเขาเรียกป่าดงใหญ่มันผืนมันต่อกันนะครับแต่ก็ยังอยู่ ในอำเภอนางรองนี่แหละ ติดกับประคำไปทาง เทือกเขาสันกำแพงนะที่ต่อจากพนมดงเล็กมาทางนี้แล้วก็ไหลลงมาไหลลงมา การมาเยี่ยมชมปราสาทที่ไม่มีชื่ออันนี้นะครับ ทางเข้าอยู่ตำบลหนองเทาผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ ก็น่าจะเป็น คลิป และทริปสั้นๆนะครับ แต่ว่ามีเรื่องราวที่เกิดขึ้น ใกล้ๆประเทศไทยอันหนึ่งนะที่จะไม่พูดถึงอะไรก็ไม่ได้ครับเรื่องพม่า จริงๆก็ไม่รู้ว่าพูดแล้วจะดีหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่พูดก็เหมือนจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะสมัยตอนผมเป็นวัยรุ่นนะครับผมเรียนหนังสือที่เชียงใหม่นะผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นคนกะเหรี่ยงครับเขามาจากรัฐกะเหรี่ยง ชื่อใสๆ ถ้าใสๆดูอยู่ตอนนี้ก็สวัสดีด้วยนะ เขาหนีภัยสงครามมาครับเขาอายุเท่าผมในวันนั้นเมื่อ ประมาณ24ปีที่แล้ว เขาได้ลี้ภัยไปอยู่นิวยอร์ก ตอนนั้นผมก็คิดว่าใสๆโชคดีนะแต่เขาก็โชคดีจริงแหละเขาได้ออกจาก พื้นที่ที่มีแต่สงครามวันนี้ก็ยังมีแต่การ เข่นฆ่าชาวกะเหรี่ยงอยู่เลยจาก ทหารพม่า แต่ว่า ผมก็รู้สึกได้นะว่าสิ่งที่อยู่ในใจอ่ะ มันไม่หายไปไหนครับจะเปลี่ยนที่อยู่ยังไงนะ ความรู้สึกความทรงจำบ้านเกิดอ่ะบ้านเกิดเมืองนอนอ่ะก็ยังอยู่ในใจนั่นแหละคือมันไม่จางหายไปไหนครับผมเข้าใจนะ แต่ว่า ผมก็ไม่รู้จะช่วยได้แบบไหนนะผมก็มีเพียงสื่อ YouTube เนี่ยนะก็ พูดให้ฟังนะครับว่า ผมก็ไม่เห็นด้วยนะกับการ กระทำแบบนั้นนะครับ ที่มองคนไม่เป็นคนนะแต่ก็ไม่ได้มีแค่พม่านะเนี่ยทั้งหมดเลยภูมิภาคคนบาปหนาแถวเนี้ย Southeast Asia ทั้งหมดเลยทุกประเทศเลย มองคนไม่เป็นคน ก็คือ ผมไม่ต้องอธิบายมากนะทุกคนก็เข้าใจดีอยู่แล้วยกเว้นคนที่ไม่พยายามที่จะเข้าใจครับ ถ้างั้นทริปการเยี่ยมชมปราสาทที่ไม่มีชื่อในวันนี้นะครับแต่ก็เป็นเนินปราสาทจริงๆนั่นแหละ ไม่มีอะไรจะเล่าแล้วครับเพราะ <laughs> ไม่เหลืออะไรเลยขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ ผ่านเตาเผา ผมก็พยายามมองดูนะว่าจะมีเศษ อะไรไหม โอ้ยโลกที่มีแต่ความร้อน เพื่อนๆครับเมื่อกี้ที่ปราสาทไม่มีชื่อนะครับที่อยู่กลางทุ่งนาอากาศร้อนมากนะ คลื่นความร้อนพัดผ่านสมองครับคิดอะไรไม่ออกครับแล้วก็ แสงก็จ้าตาก็รีลงแล้วก็คิดอะไรไม่ออกจริงครับผมก็เลยมาที่เนี่ย วัดขุนก้องนะโบสถ์โบราณที่อำเภอนางรองครับเพราะว่าอยู่ระหว่างทางกลับบ้าน เท่าที่ผมสังเกตดูนะ เมื่อกี้น่ะ เป็นเนินดินใช่ไหมครับขึ้นมาอยู่กลางคูน้ำเลยซึ่งมีลักษณะพิเศษครับแปลกจาก แหล่งโบราณคดีอื่นๆที่ผมไปสำรวจนะคือ อยู่ๆขึ้นมาสูงเลยนะครับ แล้วผมเดินดูสำรวจอย่างคร่าวๆนะครับไม่เจอเศษกระเบื้องหรืออิฐหรือหินทรายหรือทมอใบกริมเลย ผมมาคิดดูแล้วนะน่าจะ เป็นเหมือนกับสุสานนะครับสุสานโบราณครับเหมือนที่ญี่ปุ่นนะที่เมืองนารานะครับที่เรียกว่าโคฟุนนะ ซึ่งมีลักษณะการขุดคู ล้อมใช่ไหมครับแล้วก็มีปัจจุบันเนี่ยมองเห็นเป็นเนินดินสูงขึ้นมาแล้วก็มีป่าอยู่ข้างบนก็คือต้นไม้เหมือนกับ ที่เมื่อกี้เลยที่ผมไปสำรวจนะ แล้วโครงสร้างจริงๆที่อยู่ข้างในนะที่เป็นหินนะครับที่มีผนังเป็นหินขนาดใหญ่ปิดด้านข้างด้านล่างด้านบนนะครับแล้วก็วาง หลุมศพนะครับเขาเรียกโลงศพนะครับของบุคคลสำคัญอยู่ข้างในนะ อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่า ลักษณะที่ตั้งของปราสาทลึกลับเมื่อกี้ อยู่แกนเดียวกับปราสาททุ่งใหญ่นะครับที่ผม ได้ทำคลิปผ่านไปแล้วแล้วก็มีบารายขนาดใหญ่คั่นอยู่แต่ว่าแกนกึ่งกลางของปราสาททุ่งใหญ่นะตรง ผ่านบารายมาที่สุสานโบราณที่ผมสงสัยนี่แหละ เป็นไปได้นะ ถ้าเป็น คนจีนเขาก็ฮวงซุยนะครับ แต่ว่าในฮวงซุยไม่ได้มีลักษณะเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนลึกลับถึงขนาดเหมือนโคฟุนนะ หินผมคิดว่าน่าจะมีอะไรอยู่ข้างในนะ เราก็ดูจากลักษณะการ พยายามเคยปลูกยูคาลิปตัสเคยปลูกมันสำปะหลังหรืออะไรสักอย่างแล้ว หลักฐานทางโบราณคดีจริงๆนะอาจจะอยู่ข้างในนั้นก็ได้นะอาจจะยังอยู่ก็ได้นะ หรืออาจจะไม่อยู่แล้วแต่ผมดูแล้วหลุมขุดค้นเนี่ยมีแน่นอนคือหลุมที่เคยมีคนไปขุดนะ แต่ว่าเขาอาจจะขุดหาเพราะว่าเขาคิดว่าเป็นปราสาทเนี่ยเป็นพวกอาคารเนี่ยแต่จริงๆแล้วอาคารของผู้วายชนนะอยู่ข้างในนะครับผู้ที่อยู่ในอีกโลกหนึ่งอ่ะ ก็ผมคิดว่าพิเศษนะไม่ใช่หมายความว่าเหลือแค่นั้นจะไม่มีความพิเศษนะ ที่ผมวิเคราะห์เมื่อกี้ก็คือน่าจะเหมือนที่โคฟุน เหมือนจริงๆแต่ไม่อยากใช้คำว่าแน่นอนนะอาจจะไม่มีอะไรอยู่ข้างในก็ได้ มาที่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเย็นอะไรมากกว่าตรงนั้นนะแต่ก็สบายดีครับก็คือมีต้นไม้มี มีที่ร่มรื่นนะครับเมื่อกี้ร้อนมากแล้วก็ไม่มีลมจากแปซิฟิกพัดมาเลยสักนิดจริงๆนั่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ไม่มีสายลมเหมือนกันวันนี้เป็นวันที่ อบอ้าวอบอ้าวจริงๆผมคิดว่าถ้าหากว่าสถานที่ที่ผมไปสำรวจเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น สุสานโบราณจริงๆก็จะต้องเป็น สุสานของบุคคลสำคัญนะครับอาจจะเป็นกษัตริย์ของ เมืองทุ่งใหญ่ตรงนั้นแหละเพราะว่าอยู่ในป่าดงอีจานที่ผมเคยสำรวจว่ามีกษัตริย์เมืองอีจานใช่ไหมแล้วก็จะมีพวก เมืองบริวารต่างๆนะก็อาจจะเป็นบุคคลสำคัญก็ได้นะ ถ้าหากว่ามีการขุดแต่งจริงๆ โดยหน่วยงานของรัฐบาลประเทศนี้อาจจะเจอ สิ่งของสำคัญก็ได้นะอาจจะเป็น ของที่ใส่ไว้ให้ผู้วายชนนำไปใช้ในโลกหน้าครับเหมือนกับ สุสานจินซีฮ่องเต้นะอาจจะมีพวกม้า ดินเหนียวพวกเกวียนที่เป็นสำริดพวกทหารดินเผาอะไรอยู่ในนั้นก็ได้นะแต่ ผมก็ไม่นึกไม่ถึงนะว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในอาจจะเป็นพวกสิงโตหินพวกช้างหินทรายหรือวัวหินทรายนะครับ แล้วก็ผมก็ได้สัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆนะคนที่อยู่แถวนั้นนะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นปราสาท ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไรนะครับ ผมก็มาแค่เห็นในแผนที่ใน Google นะที่มีลักษณะคูน้ำแล้วก็ทางเข้า แล้วก็การวางแกนที่อยู่ ตั้งอยู่ในแนวเดียวกับปราสาททุ่งใหญ่ผมก็ มาสำรวจตามการสันนิษฐานและความสงสัยนะครับทริปการเยี่ยมชม สุสานโบราณนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ในวันนี้สวัสดีครับ